หลังจากที่เคนโกฝันถึงทิกเกอร์ดาร์กหลายต่อหลายครั้งครับในที่สุดก็ปรากฏตัวกันมาจนได้ครับกับทิกเกอร์ดาร์กมนุษย์ยักษ์แห่งความมืดหนึ่งในสหายของคามิราฮิวดัมดากอนทางด้านดีไซน์เนี่ยบอกได้เลยว่าดีไซน์ดูโหดๆคล้ายกับจับอุลตร้าแมนทิกเกอร์มาใส่ชุดเกราะอะไรอย่างนั้นเลยครับโอ้โหทมิฬเหลือเกิน ซึ่งที่ทิกเกอร์เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเขาโดนคาถาของคามิราแบบจังๆเลยครับทำให้เคนโกเสียการควบคุมและเขาก็หลุดไปในโลกของยุคโบราณเมื่อ30 ล้านปีก่อนครับเขาได้เจอกับยูสเลฟที่เป็นกุญแจสู่พลังเอทานิตี้คอร์เป็นพลังที่สามารถสร้างจักรวาลในอุดมคติได้ และนี่ก็เป็นที่ต้องการของมนุษย์ยักษ์แห่งความมืดอีกด้วยครับ เมื่อทิกเกอร์ดาร์กสามารถจับยูสเลไปได้ทำให้เรามนุษย์ยักษ์สามารถเปิดประตูเอทานิตี้คอร์ได้สำเร็จแต่ว่าตอนนั้นยูสเลได้มอบวัตถุโบราณที่คล้ายกับสปาร์คเลนซึ่งเป็นวัตถุแห่งแสงสว่างที่ส่งต่อมาหลายชั่วอายุคนเลยครับและยูสเลเชื่อว่าเคนโกคนนี้แหละคือความหวังของเขาเคนโกก็ได้เข้าไปหาทิกเกอร์ดาร์กและใช้สปาร์คเลนโบราณเข้าไปตบตีกับทิกเกอร์ดาร์กข้างในจิตใจของทิกเกอร์ครับตัดภาพมาในยุคปัจจุบันครับเมื่อทิกเกอร์เสียการควบคุมแถมโดนคาถาของคาเมราเล่นงานจึงทำให้ทิกเกอร์แปรเปลี่ยนเป็นทิกเกอร์ดาร์กและก็ลุกขึ้นมาทำลายบ้านเมืองและเหตุการณ์ทั้งสองฝั่งนี้จะเป็นยังไงโปรดติดตามชมในอาทิตย์หน้ากันต่อไปเลยครับ หลังจากที่เราได้ดูตอนดังกล่าวเราก็สงสัยแปลกๆอย่างหนึ่งครับว่าทำไมทิกเกอร์มันไม่พูดเลยหรือยังไง
小娘一人逃してしまうとは。トリガー。鍵は手に入れたのかい？
を守る力を貸して。
คิดง่ายๆ2แบบเลยครับ1ครับเป็นคนหยิ่งไม่ชอบพูดทำอย่างเดียว2เป็นใบ้ครับ <laughs> ถึงเป็นแบบนี้แต่ว่าเขาก็เป็นที่รักของคามิร่าครับคามิร่านั้นรักทิกเกอร์แบบหัวปักหัวปั๊มแต่ว่าทิกเกอร์ก็ไม่ได้ครับทีก้าดาร์กพี่แกก็ไม่เคยพูดเลยครับทั้งที่3ตัวนั้นพูดกันแบบชนิดที่ว่าบ้าคลั่งมากเหมือนไม่เคยพูดกันมาก่อนก็แง่แหละครับเขาโดนสาปเป็นหินแบบนี้ตั้ง30ล้านปีเลยทีเดียวเรื่องต่อไปคือเรื่องสถานที่โบราณครับเอาสถานที่แรกที่เคนโกหลุดเข้าไปในยุคโบราณเมื่อ30ล้านปีก่อนเอ๊ะสถานที่นี้มันคุ้นๆนะครับเหมือนกับตอนที่จีโอเจอดิเคทเลยงั้นก็แปลว่าสถานที่นี้มันมีมาตั้ง30ล้านปีแล้วต่อมาคือทางเข้าของเอทานิตี้คอครับที่มีความคล้ายกับโบราณสถานที่เกาะลูลูเย และเป็นสถานที่ที่พวกคามิราฮูด้าดาแรมถูกผนึกอีกด้วยครับ ต่อมาเป็นฉากที่เคนโกะเข้าไปตบตีกับทิกเกอร์ดาร์กนี่ก็ทำให้เรานึกถึงอุลตร้าแมนไทกะที่คูโดฮิโรยุกิเข้าไปต่อยหน้าไทกะในจิตใจของไทกะยังไงอย่างนั้นเลย และนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของทิกเกอร์ตอนที่ 11 เท่านั้นครับ เพราะว่าตอนต่อไปทิกเกอร์เขาได้ร่างใหม่แล้วงั้นขอเดาเล่นๆหน่อยครับเคนโกจะสามารถควบคุมทิกเกอร์ดาร์กได้ และกลายเป็นอุลตร้าแมนทิกเกอร์อย่างสมบูรณ์แบบ และก็ทำการต่อสู้กับมนุษย์ยักษ์แห่งความมืด และอาจจะสามารถผนึกมนุษย์ยักษ์ทั้ง 3 ตัวได้ เหมือนกับตอนแรกที่คามิราเป็นหินในอวกาศนั่นแหละครับ เสร็จจากนั้นเขาต้องไปต่อสู้กับทิกเกอร์ที่กลายเป็นทิกเกอร์ดาร์กแต่ว่าพลังของทิกเกอร์ดาร์กมันแข็งแกร่งซะยิ่งกว่ากระไรครับ งานนี้ต้องให้ยูสเลสร้าง Hyper Key แห่งความหวังขึ้นมาครับทำให้อุลตร้าแมนทิกเกอร์แปรเปลี่ยนเป็นกิกเตอร์ทิกเกอร์ถ้าเอาแบบง่ายๆก็ชื่อร่างสุดยอดของอุลตร้าแมนทิก้ากิกเตอร์ทิก้าร่างสีทองแบบนี้เลยครับ แต่ว่าครั้งนี้เขามีลวดลาย และก็ปุ่ม Color Timer ที่เป็นตามิซูบิชิกับหัว <laughs> ตอนนั้นเขาจะโชว์โหดกระทืบทิกเกอร์ดาร์กยังไง ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมเม้นมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ บอกว่าเฮ้ยพี่มันต้องเป็นแบบนี้สิ ไม่ใช่อย่างที่มึงคิดเลย พูดมั่วมากเลย อย่าลืมเม้นมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมนะครับ เสื้อหนังหมาตอนนี้จะหมดอยู่แล้วครับ ตอนนี้ใครที่ยังไม่มีให้รีบจับจองได้ที่แฟนเพจ Facebook 4 Fun Club ได้เลยนะครับ เพื่อจะให้ลูกหลานไม่เสียใจภายหลังเลย อย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ครับ ถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบ 5 คนเมื่อไหร่เนี่ย เราเนี่ยจะให้คุณแจ๊ดไปเปลี่ยนร่างเป็นทิกเกอร์ดาร์กอ้อย อ้อย